สวัสดีครับ พบกันคลิปที่ 2 ได้มดตัวใหม่มาครับ ได้มาจากน้องพัชระนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อไปนะครับ มดเยอะแยะ นิ่งนี่ครับ น้องปุยฝ้ายของเรานะครับ เอ้าทำไมมันนิ่งวะ ไม่ขยับเลย ชิบหายแล้ว ขยับแล้วขยับแล้ว
ขยับแล้ว
รอดแล้ว คราวนี้มาย้ายรังกันดีกว่า รังนี้ก็ซื้อมาจากเพจหนึ่งนะครับเดี๋ยวขึ้นไปให้ที่หน้าจอนะครับ ดึงสำลีออก วางไปเลย ไม่ออก ยังไงก็ไม่ออก เคยอ่านมาชอบที่มืด ปิดซะ รอแล้วก็เหมือนเดิม ว่ามันจะเข้ารูด้านข้างวะ เห็นว่าเขามีรูให้อยู่ ลองย้ายดิ โอเค เอาที่พวกมึงสบายใจเลย สรุปผมก็กลับมาใช้วิธีแรกนะครับ เอาหลอดไปวางในรังนะครับ ไม่ได้ถ่ายไว้ตอนมันออกจากรังเพราะมันนานเหลือเกิน ตอนนี้มันก็พยายามคาบไข่นะครับ ย้ายไปที่อยู่ใหม่นะครับ มันก็ยังมึนๆงงๆหาทางเข้าไม่เจอ เฮ้ยตัวแรกเจอทางเข้าแล้วเว้ย เจอทางเข้าแล้วเว้ย ไปแล้วผู้นำผู้นำผู้นำ
เฮ้ยเจอที่อยู่ใหม่แล้วไปตามเพื่อนมาดีกว่า
วิธีย้ายรังแบบนี้ไม่รู้มันถูกผิดยังไงนะครับวานผู้รู้ก็มาคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ว่าจริงๆแล้วเขาควรจะย้ายกันยังไงนะ ตอนนี้เขาก็พยายามคาบไข่นะครับ ย้ายมาในหลอดทดลองและเพราะว่าด้านในนี่รู้สึกว่ามันจะชื้นที่สุด ผมก็ได้ข้อมูลมานะครับ พันธุ์นี้ปุยฝ้ายมันก็เป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับนะเกิดมา100 ถึง 200 ล้านปีก่อน มีเหล็กในต่อยได้
Wow.
เป็นมดประเภทเซมิหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ตัวที่ผมได้มามันไม่มีนางพญานะครับ มันมี GG หรืออะไรกามาเกตเรียกถูกป่ะก็ไม่รู้ ซึ่งจะมีมดงานหนึ่งตัวทำหน้าที่ออกไข่เหมือนนางพญานะครับ โดยจะถูกคัดเลือกจากมดในรัง เมื่อถูกคัดเลือกแล้วเนี่ยถูกมดในรังตัวอื่นยกย่องเปรียบเสมือนนางพญาตัวนึงเลยนะครับ เมื่อนางพญาตายไปก็จะมีการเลือก GG ขึ้นมาใหม่จากมดที่เหลืออยู่ภายในรัง
เฮ้ยแม่งเท่ว่ะ
ข้อมูลเหล่านี้ผมก็เอามาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมหรือจะมาแก้ไขก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะครับ และแล้วก็ถึงเวลาให้อาหารมันนะครับ เนื่องจากเป็นมดนักล่าเลยจัดสิ่งนี้ให้ ใครกินข้าวอยู่ก็ขออภัยนะครับ คัดเลือกผู้โชคดีมาหนึ่งตัว
เฮ้ยพวกเรามีตัวอะไรวะเนี่ย
ฆ่าเสร็จแล้วไม่กิน กัดจนตายก็ยังไม่กิน เดี๋ยวขอตกแต่งรังสักหน่อยนะครับ เดี๋ยวเอาน้ำออกก่อน ซึ่งน้องพัชระนะครับเขาก็ได้ให้เอาเวอร์มาด้วยนะครับรังขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ดิน1ถุง เพราะว่าชนิดนี้รู้สึกว่าจะชอบดินด้วยนะครับ ตักใส่เข้าไป ก็ใส่ไปแบบโง่ๆมั่วๆนะครับไร้ซึ่งไอเดียใดๆทั้งสิ้น ก็หวังว่ามันจะชอบรังนี้แล้วกันเนาะ หนอนใส่เหมือนเดิม น้ำใส่เหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่ที่คิดจะเลี้ยงมดนะครับ ถ้าพูดอะไรผิดหรือว่าภาพในคลิปไม่เหมาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ